ปึ๊บแล้วก็กดตกลงไปเลยครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนี่เลยนะครับผมก็สุดยอดไปเลยนะครับผมก็ได้รับตัวละครฟรีๆไปแล้วก็คือได้รับยกเซิร์ฟเลยนะกดตกลงไปเลยครับผมปึ๊บ เฮ้ยเรียบร้อยได้รับชุดนี่เป็นไงเรียบร้อยแพ็ค Summer Beach นั่นเองนะครับเรียบร้อย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นะครับผมก็วันนี้มาดึกนิดนึงนะครับเพราะว่า มีกิจกรรมนะครับในส่วนของฟรีให้กดรับตอนนี้เลยนะครับเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรรับอะไรฟรีนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับผมก็คลิปนี้จะมาบอกด้วยนะครับสำหรับตัวละครที่แนะนำนะครับตัวละครที่อัพ skill ขึ้นนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับผมน้องๆยังไม่รู้นะครับผมพี่บอกเลยน้องๆยังไม่รู้มาก่อนนะครับเพราะว่าพี่เนี่ย ไปนำข้อมูลมาแล้วนะครับตอนนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครไม่ดูคลิปนี้ดูไม่จบเนี่ยก็คือพลาดเลยนะครับสำหรับการรับตัวละครฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับได้กันทุกคนนะครับสำหรับการ login ในส่วนเวลานี้นะครับเที่ยงคืนวันนี้เลยนะครับวันที่10นั่นเองนะครับใครที่พลาดเนี่ยนะครับบอกเลยว่าพลาดจริงๆนะครับแต่ว่า ในส่วนรับตัวละครเนี่ยรับได้ทั้งวันเลยนะครับถึง 5 ทุ่ม 59 นาทีนั่นเองนะครับผมก่อนเป็นวันที่ 11 นั่นเองนะครับก็คือรับได้เฉพาะในวันที่ 10 นั่นเองนะครับก่อนจะไปรับตัวละครฟรีเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมใหม่กันก่อนเลยนะครับที่เข้ามาใหม่นะก็จะเป็นในส่วน ตรงไหนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเป็นในส่วน ร้านค้านะครับผมโมโคนั่นเองนะครับผม อยู่ตรงไหนวะเนี่ยนี่ไง นะครับนี่ร้านค้าโมโคนะครับตอนลูกแก้วแห่งมนตานั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่พากดเข้าไปเลยก็กิจกรรมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าเล่นยังไงนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับหมดประมาณกี่เพชรนั่นเองนะครับหลายคนยังไม่มาสุ่มนะครับรีบมาสุ่มกันนะครับเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรมนี้มาวันที่9นะครับหมดในวันที่15 เมษายนนะครับเวลา 5:59 น.นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนเลือกของรางวัลใหญ่ก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็ของรางวัลพิเศษนะครับเพื่อจะ เลือก2อย่างนี้นะครับไปอยู่ในวงล้อเพื่อจะสุ่มนั่นเองนะครับสมมุติพี่เลือกอันนี้พี่มีแล้วนะ ตัวนี้พี่มีแล้วขอเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้แล้วกันแล้วก็ กดมาที่รางวัลพิเศษนั่นเองนะครับปุ๊บก็จะมีให้เลือกอีกอันนึงนะครับผมตัวละครพี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกดไปกดรับอยู่ดีนะครับไม่ต้องเอาก็ได้นะครับในส่วนนี้นะครับเลือกแถบข้างบนได้เลยนะครับหรือว่าของรางวัลน้องๆเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่ขอเลือกเป็นอะไรเดียอันนี้ละกันพี่ยังไม่มีนะครับผมพี่แนะนำว่าอันไหนที่เรามีแล้วไม่ต้องเลือกเอานะครับเราเลือกที่อันที่เราไม่มีเนาะ โอเคจากนั้นก็กดตกลงไปเลยนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนว่าชัวร์ยังโอเคชัวร์ละก็กดตกลงไปเลยปุ๊บเขาจะถามว่ายืนยันการเลือกนะครับก็คือ2อย่างนี้คือตกลงไปเลยปั๊บนี่ก็จะอยู่ในวงล้อตรงนี้เลยเห็นไหม ก็มีเพิ่มเข้ามาเนี่ย4อย่างด้วยกันนะครับมีกล่องสุ่ม skin ปืน2แล้วก็ตั๋วนะครับแลกเปลี่ยนปืนแล้วก็ตั๋ว Diamond Royale นะครับอีกอย่างละ10แล้วก็5ใบนั่นเองครับเริ่มแรกเนี่ย9เพชรนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนครั้งต่อไปเท่าไหร่วะมีบอกไหมเนี่ยไม่น่าจะมีบอกเนาะครั้งต่อไปน่า49หรือเปล่ามาเดี๋ยวพี่ขอ test รอบแรกเลยแล้วกันนะครับตอนนี้พี่มีเพชรอยู่22เพชรนะครับยังไม่เติมนะครับเดี๋ยวก็จะไปรับเพชรจาก creator แล้วแหละนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้สุ่มแบบ เต็มๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับมาสิว่าจะได้อะไรนะครับผมหมุนรอบแรกนะครับไป ถ้าได้มานี่บันเทิงเลยนะไม่น่าจะได้แล้วแหละ น่านไงเรียบร้อยได้กล่องสุ่ม skin ปืนไปนะครับครั้งที่2ก็คือ49เพชรนะเห็นไหมครั้งที่3เนี่ยน่าจะ99หรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะก็ราวๆเนี่ยให้พี่เดาประมาณ 2,000 เพชรเนาะ 2,000 กว่ามานี้แหละมั้งถ้าพี่เดาไม่ผิดนะครับก็เตรียมเพชรเตรียมใจกันไว้ได้เลยนะครับใครดวงดีก็ได้ไปใครดวงซวยก็น่าจะเป็นแบบพี่นะครับผมนะน่าจะเป็นแบบพี่เลยนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมใหม่ก็ประมาณนี้นะครับร้านค้าโมโคโมโคนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมมาเรามาดูในส่วน ตัวละครกันดีกว่านะครับที่พี่จะมาบอกเนาะในส่วนตัวละครที่นะครับผมที่ อัปเกรดอัพ skill ขึ้นนะครับว่าเป็นมีตัวไหนบ้างนะพี่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมมา เรามาดูในส่วนตัวแรกกันดีกว่านะครับในส่วนตัวแรกนะครับก็คือนะครับแม็กซิมนั่นเองนะครับตัวละครแม็กซิมที่จะอัพ skill ขึ้นนั่นเองนะครับอยู่ไหนวะแม็กซิมเดี๋ยวพี่หาก่อนนะ แม็กซิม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  นี่ไงนะครับคือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลย นี่เฮ้ยมองงี้มองยากเดี๋ยวมองงี้เป็นรูปภาพดีกว่านี่ก็คือตัวนี้คือตัวแรกเลยนะครับที่จะอัพ skill ขึ้นนะครับอัพความสามารถอัพอะไรต่างๆขึ้นนะครับใน patch ใหม่นั่นเองนะครับใน patch ใหม่แน่นอนเลยนะครับมาแน่นอนนะครับแล้วก็พี่แนะนำอันนี้ตัวแรกนะใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกตัวใหม่ก็ได้ตามใจน้องเลยแต่ว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยพี่แนะนำตัวนี้คือตัวแรกนะครับทั้งหมดมี6ตัวด้วยกันนะครับมี6ตัวละครด้วยกันตัวที่2ก็คือ นะครับตัวนี้นะครับนี่ราฟาเอลนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมก็คือเป็นตัวนี้ราฟาเอลนั่นเองนะครับที่จะอัพ skill ขึ้นนะครับพี่แนะนำตัวที่2นะครับผมตัวละครตัวที่2คือตัวนี้เลยนะครับเรามาดูในส่วนตัวที่3กันบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวละครผู้หญิงนั่นเองนะครับก็คือตัวไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวนี้นี่A124 นั่นเองนะครับนี่เป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับที่จะอัพ skill ขึ้นพี่ก็ยังไม่มีนะครับพี่อาจจะเลือกตัวนี้นะครับผมตอนกดรับนะ พี่อาจจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่าพี่ยังไม่มีนั่นเองนะครับผม ผ่านไปครับผมตัวที่3ตัวที่4ครับผมก็คือนะครับโอลิเวียนั่นเองนะครับมาเรามาดูโอลิเวียกันคือตัวนี้นี่เห็นไหม คือคนนี้เลยนี่โอ้โหชุดอย่างแจ่มนะครับผมชุดอย่างแจ่มเป็นในส่วนตัวละครผู้หญิงนั่นเองนะครับโอลิเวียนั่นเองนะครับผมก็จะอัปเกรดอัพ skill ขึ้นนั่นเองนะครับอัพความสามารถขึ้นนะครับในส่วนตัวที่4นะครับผม เรามาดูในส่วนตัวละครตัวต่อไปกันบ้างนะก็คือตัวละครตัวที่ 5 นั่นเองนะครับคือตัวไหนนะครับคือตัวนี้นะครับนี่มิชานั่นเองนะครับที่จะ อัพ skill อัพเกรดอัพความสามารถขึ้นนะครับผมนี่ นะครับผมที่พี่แนะนำตัวที่ 5 นะครับผมตัวสุดท้ายนะครับที่พลาดไม่ได้ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็คือหงอคงนั่นเองนี้ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับพี่บอกเลยที่พลาดไม่ได้คือตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวที่6นะครับคือตัวนี้ นะครับผมมีทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับที่จะอัพ skill อัพเกรดอัพความสามารถขึ้นนะครับพี่แนะนำ6ตัวนี้เลยก็มีแม็กซิมนะครับลาฟาเอล A124 นะครับโอลิเวียนะครับผมมิชานั่นเองนะครับแล้วก็ หงอคงนะครับเป็นลิงนั่นเองครับแล้วก็มีตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะใน patch หน้านะครับก็จะเป็น ในส่วนตัวละคร เซนนั่นเองนะครับเป็นตัวละครใหม่ตัวผู้หญิงนั่นเองที่พี่รีวิวไปนานแล้วแหละนะครับก็กดย้อนไปดูในช่องได้เลยนะครับใครที่ อยากดูนะครับผมกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวละครเป็นแบบเดิมก่อนนะครับตัวไหนวะตัวเดิมเอล็อกหรือเปล่านะครับผม โอเคเอล็อกก็ได้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับก็จะมานี้ 6 ตัวละครที่ แนะนำนะครับแล้วก็มีในส่วน กิจกรรมนะครับอื่นๆด้วยนะครับนอกจากการรับนะครับผมรับ ตัวละครฟรีๆก็จะมีในส่วนการเก็บโทเค็นสงกรานต์นี่เลยแลก skin ปืนถาวรยกเซิร์ฟนะครับในวันที่ 12 นะครับเริ่มเก็บนะครับเริ่มเก็บโทเค็นวันที่ 12 นั่นเองนะครับเป็น part 2ในการรับของฟรีนั่นเองนะครับเก็บโทเค็นก็เหมือนเก็บโทเค็นดวงอาทิตย์นั่นแหละเก็บเหมือนกันเลยนะครับผม login ลงเล่น15 นาที30 นาที60 นาที120 นาที180 นาทีนั่นเองนะครับก็รับไป 7 โทเค็นนะครับมาแลกในส่วนตรงนี้วันที่ 17 นั่นเองนะครับในวันที่ 17 เนี่ยมีของรางวัลมากมายเลยนะครับผมมีของรางวัลมากมายเลยเช่น นะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูนะวันที่ 17 ก็จะมีในส่วนตามเพื่อนกลับมาด้วยนะครับนี่ตามเพื่อนกลับมาในวันที่ 17 เนี่ยลุ้นรับเพชร 30,000 เพชรเลยนะครับลุ้นรับเพชร 30,000 เพชรเลยพี่บอกเลยว่าโคตรสุดสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีแบบเต็มๆเลยนะครับผมสายฟรีเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ 30,000 เพชรเนี่ยโอ้โหไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผม <laughs> สำหรับ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปกดรับตัวละครกันเลยดีกว่านะครับใครที่รออยู่นะครับมาแต่ว่าอยากรู้ไหมว่าพี่เลือกตัวไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยนะครับว่าพี่จะเลือกตัวไหนนะครับมาเราไปกดรับ ในส่วนตัวละครฟรีๆกันเลยนะครับเพื่อการเสียเวลาเนาะไปเราไปกดรับกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมมาก็มาไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ login รับตัวละครฟรีนี้นะครับผมพี่ก็ บอกข้อดีไปแล้วนะสำหรับ ตัวละครที่ น้องๆชื่นชอบนะครับผมเนาะ ตัวไหนเก่งๆพี่ก็บอกไปหมดแล้วมาพี่ขอเลือกเป็นตัวไหนดีอะ ตัวที่ยังไม่มีเนาะเป็น ตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีนะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับที่พี่บอกนะที่พี่ว่าจะเอานะครับ A124 นั่นเองนะครับผมที่จะอัพ กิลขึ้นใน patch หน้านั่นเองกดรับไปเลยนะครับผมเราก็ติ๊กแล้วก็กดรับไปเลยตรงนี้นะครับนี่ก็จะขึ้นให้รับแล้วนะครับกดรับไปเลยปึ๊บแล้วก็กดตกลงไปเลยครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนี่เลยนะครับผมก็สุดยอดไปเลยนะครับผมก็ได้รับตัวละครฟรีๆไปแล้วก็คือได้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับได้คนละตัวเลยนะครับเห็นไหมก็กดได้ครั้งเดียวนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> จะมีเก็บโทเค็นนะครับนี่10โทเค็นเลยวันนี้นะครับผมก็คือ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือ login วันละ10โทเค็นเลยนะครับพี่บอกเลยนะโคตรสุดนะครับแล้วก็จะมีลงเล่นนะครับ30นาที60นาทีเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็จะมีให้กดแลกนะครับนี่มาดูกันโอ้โหแลกได้เกือบหมดนะครับของพี่อ่ะดูดินะครับมาเดี๋ยวขอแลกชุดพี่มีแล้วนะชุดแต่ว่าแลกซ้ำมันจะได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองแลกเลยแล้วกันปึ๊บไปกดตัวลงไปเลยครับผมปึ๊บ เฮ้ยเรียบร้อยได้รับชุดนี่เป็นไงเรียบร้อยแพ็ค Summer Beach นั่นเองนะครับเรียบร้อยมา เรียบร้อยนี่เป็นไงโอ้โห นี่แล้วก็แว่นตารับไปครับผมปึ๊บโอ้โหแล้วก็นี่รับรัวๆครับผมรับรัวๆใครมีก็รีบเอามาแลกนะครับสำหรับโทเค็นนะรีบเอามาแลกเลยนะครับผมปึ๊บรับรัวๆครับผม airboard รับไปยาวๆครับกล่องสุ่ม skin ปืนรับไป ยาวๆครับ นี่เห็นไหม ลมยูชีพนี่ปึ๊บประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมรับของฟรีเนี่ยรีบมากดรับกันเลยนะครับผมตอนนี้เลยนะครับผมนะโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับใครกดรับแล้วก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับใครที่ไม่อยากพลาดแบบนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าครบ 10,000 วิวเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวพี่จะแจกเลขบัตร Garena 3ใบทันทีเลยนะครับผมใต้คอมเมนต์ปักหมุดให้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยย้ำว่าดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยววิวจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับถ้าดูจบเนี่ยวิวขึ้นก็สะสมวิวได้ไวแล้วก็พี่จะแจกทันทีเลยนะครับแจกจริงแน่นอน 100% นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมด้วยนะครับผมสำหรับเว็บเติมเพชร Free Fire ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็เว็บหาเพชร Free Fire นะครับผมหาเพชรลงทุนแค่10 บาทลุ้นรับเพชร 36,970 เพชรเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมเข้าไปสุ่มเข้าไปลองกันดูนะครับไม่เกลือแน่นอน 100% นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีมานี่เลยนะครับมาสอนรับกันฟรีๆนะครับรับกันทุกเซิร์ฟเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับเจอกัน วันพรุ่งนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายเลยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังนะครับก็เยอะๆจริงๆนะสำหรับสายฟรีสายเติมเยอะแยะไปหมดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บๆ